คนส่วนใหญ่คาดหวังว่าถ้ากฎแห่งกรรมมีจริง ก็ต้องให้ผลในชาตินี้แหละ พิสูจน์กันไปเลยว่าถ้าเลวปีนี้ ให้เวลาไม่เกินสามวันเจ็ดวัน หรืออย่างมากอย่าให้เกินปีหน้าจงได้รับผลร้ายตามนั้น มิฉะนั้นฉันก็จะไม่เชื่อเลยว่าผลแห่งกรรมมีจริง คนอีกส่วนหนึ่งเชื่อสืบๆกันมาว่า ทำกรรมชาตินี้จะได้ผลชาติหน้า และมักจินตนาการไปว่า คนเลวต้องลงนรก คนดีจะได้ขึ้นสวรรค์ ข้อเท็จจริงคือผลแห่งกรรมให้ผลได้ทั้งแบบทันตาในชาตินี้ ให้ผลแบบไม่ทันใจในชาติหน้า แล้วก็อาจให้ผลในชาติถัดๆไป แบบต่อคิวยาวเหยียด นับไม่ได้ว่ากี่ชาติถึงจะได้รับผล ผู้จำแนกถูกอย่างละเอียดละออว่า เรื่องดีหรือไม่ดีหนึ่งๆเกิดจากกรรมอันใด เห็นจะไม่มีใครแจกแจงได้กระจ่างเท่าพระพุทธเจ้า เช่นที่มีการรวบรวมไว้ในปุพพกรรมปิโลติ ว่าด้วยบุพจริยาของพระองค์เอง เรื่องราวส่วนใหญ่ห่างไกลจากพระชาติปัจจุบันที่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า อย่างเช่นครั้งหนึ่งท่านเกิดในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระนามว่าผุสสะ แล้วได้พลาดก่อบาป ด้วยการบริภาษพระสาวกของพระพุทธผุสสะว่า ท่านทั้งหลายจงกินแต่ข้าวแดงเถอะ อย่ากินข้าวสาลีเลย ด้วยวิบากแห่งกรรมนั้นในพระชาติสุดท้าย พระองค์ได้รับการนิมนต์จากพราหมณ์ แล้วต้องอยู่ในเมืองเวรัญชา บริโภคข้าวแดงตลอดสามเดือน เรื่องนี้เรื่องเดียวส่องได้ว่ากรรมรอให้ผลอยู่ไม่จำกัดว่ากี่ชาติ จากพุทธกาลของพระผุสสะพุทธเจ้ามาถึงพุทธกาลของพระโคดม ต้องเกิดตายหลายแสนหลายล้านชาติ ยิ่งไปกว่านั้นยังน่าสังวรด้วยว่า แค่คำบริภาษด่าทอ แค่บาปทางวาจา ถ้าทำกับผู้ทรงศีลผู้ทรงคุณวิเศษ ก็อาจให้ผลเป็นเหตุการณ์เป็นรูปธรรมขึ้นมาตามปาก หรือกินเวลายืดเยื้อยาวนานเกินกว่าที่ปากว่าไปไม่รู้เท่าไร จากบทความของคุณดังตฤณ